ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านในเขตเทศบาลเมืองน่านขณะนี้นะครับยังคงเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเพิ่มระดับขึ้นอย่างช้าๆชั่วโมงละ สองถึงเจ็ด เซนติเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับระดับน้ำในแม่น้ำน่านอยู่ที่ เจ็ดเมตรสี่สิบหก เซนติเมตรนะครับซึ่งถือว่าก็อยู่เกินระดับวิกฤตครับก็ยังคงสร้างความกังวลให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เองต้องออกมาสำรวจสถานการณ์น้ำตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองน่านจำนวนหนึ่งนะครับได้ออกมาติดตามสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำน่านครับซึ่งพบว่าระดับน้ำยังคงสูงเกินค่าวิกฤตอยู่ที่ เจ็ดเมตรสี่สิบหก เซนติเมตรแต่ยังไม่ล้นพนังกั้นน้ำออกมานะครับและพื้นที่ทางตอนเหนือขณะนี้ยังไม่พบฝนตกลงมาเพิ่มทำให้ชาวบ้านคลายความกังวลได้บ้างครับแต่อย่างไรก็ตามประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังคงเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงไปครับ เช่นเดียวกับชาวบ้านรายนี้ที่อยู่ในชุมชนริมแม่น้ำน่านเปิดเผยนะครับว่ารู้สึกเป็นกังวลอย่างมากกับสถานการณ์น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทำให้ต้องออกมาตรวจสอบระดับน้ำบ่อยครั้งตลอดทั้งคืนและช่วงเช้าวันนี้แม้ว่าครั้งนี้จะผ่านวิกฤตไปได้แต่ก็ต้องเฝ้าระวังพายุวิภาในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
กังวลไหมครับรอบนี้
อ่ากังวลอยู่ครับ
กังวลอยู่
ครับผม
เราเราเตรียมพร้อมยังไงบ้างที่บ้าน
ครับยังยังยังนะครับ
ยัง
ยังจะเดี๋ยวจะฝนแล้วครับ
อ๋อแต่ว่าดูแล้วฝนไม่มีแล้วเนาะ
ครับมันก็ไม่แน่จะมาอีกลูกนะครับ
วันที่ยี่สิบหรือยี่สิบสี่นี่เราเรากังวลมากกว่านี้ไหม
ครับเขาว่าจะหนักยี่สิบสี่เนี่ย ลูกนี้ท่วมแน่
ผมแน่ๆ
ลูกนี้ก็ดู แดงนะครับอันตรายแล้วนะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านได้ประกาศเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงติดตามข่าวสารและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยขณะนี้นะครับยังไม่มีรายงานผลกระทบจากการเอ่อล้นของแม่น้ำน่านในเขตเทศบาลเมืองน่านแต่อย่างใดครับ ทางนี้นะครับจังหวัดน่านได้เตรียมความพร้อมด้านการแจ้งเตือนภัยโดยหอเตือนภัยทั้งเจ็ดจุดพร้อมใช้งานและมีการทดสอบเป็นประจำและหากเหตุการณ์มีความรุนแรงจะมีการส่งข้อมูลแจ้งเตือนผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส Alert และ Cell Broadcast นะครับให้ประชาชนทราบโดยทั่วกันครับ ครับแม้ว่ามวลน้ำก้อนนี้นะครับจะยังไม่ส่งผลกระทบต่อในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับแต่ว่าปริมาณน้ำที่มีมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมวลนี้นะครับก็จะไหลลงสู่พื้นที่อำเภอเวียงสาซึ่งชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเวียงสาเองก็ต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากมวลน้ำนี้ถือว่ามีจำนวนมากครับ